สองคน standby ที่นี่เลยเพราะว่าคอยดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถามทางนี้ทีไฟฟ้าน่าจะถ้าเปลี่ยนไม่มีปัญหาแต่ว่าผมยังห่วงประปาอยู่ว่า จะต่อเมนเข้าไปได้ยังไงผมไปตามที่
ขอนะลงมาขอลงมา
แปลนมันไอ้ท่อเมนมันอยู่ตรงไหนผมอยากจะไม่นั้นถ้ามันดูแก้ไม่ได้จริงๆเนี่ยอยากจะให้เอาพ่วงจากข้างนอกลากเข้าไปพ่วงแบบในห้องน้ำที่มันจะเป็นโดยตรงได้เลยไงเข้าใจไหมตัดปัญหาจบไปอย่างนั้นถ้าสองท่ออย่างนั้นจบเลย
แต่มันจะเป็นปัญหา
ทีนี้เมนข้างในมันจะตันหรือเปล่าแค่นั้นแหละเมนข้างในเนี่ย
เมื่อกี้ท่าน
ไม่ตันก็ใช้มันเป็นเมนเดิมตรงนี้ครับเขาทำเป็นสามทาง
เออไม่ใช่เห็นปัญหาที่เมื่อกี้เขาบอกมันยังไหลเอื่อยเอื่อยถ้าเราต่อตรง
ก็ออกได้หมด
คือของผมมันอย่างนี้พี่ของผมมันมันจะเป็นน้ำประปาที่ปล่อยลงเท้งข้างล่างก่อนพอทีนี้พอจะเปิดใช้มันจะเป็นปั๊มประปาสูบเข้าไปแต่ตอนนี้เขาตัดระบบตัวนั้นออกของโรงยิมด้านล่างด้านล่างนะ
นั้นนั้นของเดิมใช่ไหม
ของเดิม
อ่านี่มี พี พี อี มาแล้ว
จันนี้นะครับ
อย่างอื่นที่แทรกเข้ามาค่ะ
เช่น
เช่นเมื่อวานก็มีปัญหาว่าเราต้องมาแก้ไขเรื่องน้ำไม่ไหล
อ่านี่มาแล้วน้ำนะน้ำกับไฟมาแล้วตอนนี้อ่ะ
ไปดับแล้วก็เมื่อคืนนี้คือมีท่อตัน
ท่อตันอ่ะนี่โอเคท่อตันตรงปีกไหน
ห้องน้ำห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำท่อตันหมดเลยค่ะ
ฮะ
ระบายน้ำ
ท่อระบายน้ำทิ้ง
ชุดไฟฟ้า
อ๋อ
ก็รอพร้อมกันเพราะว่าจะให้ไม่น้องก็เข้าไปสัมผัสเยอะเพราะว่ามันมีคนไข้ใช้แล้วเราต้อง save แต่น้องเขา
น้องเขาโอเค
ก็คือยังไม่ลง
ที่พูดนี่คือต้องต้อง save ตัวเองลงไปด้วยนะ
ต้อง save ตัวเองแล้วที่คุณสาธิตเราเราได้ระบบไฟแล้วเมื่อกี้
ระบบไฟ test แล้วเหรอ
test แล้ว
test มาสองสามรอบ
test สองสามรอบ
ใช้ได้ไหมคิดว่าไม่ได้ใช่ไหม
test test เพื่อรอว่ามันมันมันติดขัดตรงไหน
อ่าโอเคที่ติดขัดตรงไหนที่เนี่ยไปบอกให้เขารู้ก่อนได้ไหมว่าที่ดับไฟตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแก้ปัญหาให้
อ๋อ
เขารู้ยัง
ตอนนี้ประสานแล้วแล้วก็เราจะมีน้องช่างทั่วไปอยู่หนึ่งคนของโรงงานนะคะ
บอกว่าเขาเข้าใจนะบอกว่าตอนนี้ที่ที่ไฟดับเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะทำให้ใหม่ จะปรับเบรกเกอร์ให้ให้เขารู้ว่าปรับเบรกเกอร์ให้ใหม่เพราะเบรกเกอร์มันมันไม่เจ้าหน้าที่ของเราตอนนี้พอไหมเอาฟันธงมาพอไหมต้องการเสริมตรงไหน
คิดว่าคิดว่าพอตอนนี้ได้แล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าเมื่อวานเราเช็คคนไข้ครบแล้วแต่ว่าอ่านั่นแหละแต่ว่า
ตอนนี้พอ
ส่วนน้องที่น้องผู้ช่วยกับน้องคนนั้นก็คือคนไข้ร้อยหกสิบคนอ่ะเรื่องไก่หยาเรื่องอาหารการกินเรื่องความเป็นอยู่คนนี้หนัก แล้วก็มีน้องน้องคนงานนะคะคือเขาเหมือนว่าอยู่ที่สนามสามเราคนไข้แค่หกสิบคนงานหนึ่งคนก็คือได้แต่ตรงนี้คนไข้ร้อยหกสิบคนงาน
สามคนนี่คือคือผัดผัดเป็นผัดใช่ไหมหรือว่าอยู่ตลอดต้อง
ไม่เป็นผัดเป็นผัด
แสดงว่าผัดตอนนี้ตอนนี้มีอยู่สองผัด
มีอยู่สองผัดก็
สองผัด
คือเรียนไหน
แสดงว่าสามนี่สองผัด
แต่ว่าเหมือนน้องน้องแม่บ้านเขาจะอยู่แค่สี่โมงครึ่งแต่ว่าตอนนี้เขาก็ไม่ได้กลับ
หน่อยแล้วกันท่านเพิ่มมาให้หน่อยนะจะให้เพิ่มเพิ่มต่อผัดมาให้หน่อยนะ
ค่ะต้องเพิ่มต่อผัดมาให้ก็จะดีน้อง
โอเคเพิ่มต่อผัดมาให้หน่อยโอเค
พยาบาลนี่เรายังเสริมตอนนี้เสริมคนมาหนึ่งคนวันนี้
โอเคแต่ว่าเจ้าที่เราพร้อมเจ้าที่เราพร้อม
จิตใจดีมากค่ะคุณวิชาญมาที่หน้าจอไหนอะคะโอเคค่ะโทรมาเลยค่ะกดโทรมาเลยค่ะเดี๋ยวหมอจะรับ เดี๋ยวแกโทรเข้ามา
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมาเยี่ยมพวกเราทุกคนวันนี้มาให้กำลังใจพวกเราทุกคน ทราบดีว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราใน โรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งนะ มีปัญหาที่ไม่ค่อยสะดวกนักนะครับวันนี้ก็ทราบในเบื้องต้นแล้วที่ท่านสะท้อนขึ้นมาวันนี้ผมเนี่ย มาพร้อมกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านผู้จัดการประปาท่านผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดวันนี้มารับทราบว่า ท่านยังมีความไม่สบายใจไม่สะดวกสบายในประเด็นไหนเดี๋ยวเรามาช่วยแก้ปัญหากันนะครับผมผมเรียนกับท่านวิจารณ์กับพี่วิชาญกับพี่เชิญนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเอาเป็นว่าสิ่งที่ที่เราขัดข้องที่มันอาจจะไม่สมบูรณ์บ้าง เนื่องจากว่าความสะดวกสบายตรงไหนหรือจะให้ทางผมช่วยเหลืออะไรท่านท่านแจ้งได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจเชิญครับ โทรศัพท์มา
ที่จริงก็ตอบโต้ได้นะ
แต่ว่าท่านได้ยินผมอยู่เนี่ยท่านตอบโต้ผมได้นะ
ครับผม
ผม
พูดได้เลย
ผมได้ยินท่านอยู่นะท่านท่านพูดมาเลยก็ได้ไม่เป็นไร
อ่าครับ
เลยได้ยินอยู่ครับ
น้ำน้ำน้ำมันไหลไหลแต่ว่าไหลเยี่ยวแมว
อ่าโอเคอันที่หนึ่งคืออ่าโอเคเยี่ยวแมวนะครับอ่า โอเค โอเค อ๋อไม่เท่าคนโอเคโอเคครับ อ่าโอเค
คุยได้คุยได้
ครับผมครับได้ยินครับ
ทางจังหวัดตรังแล้วก็ทางผู้จัดการไฟฟ้าจังหวัดตรัง ได้มาดูพื้นที่ที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดตรังที่ที่มีพี่น้องคนที่ติดเชื้ออยู่ข้างในนะครับจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบคนเนี่ย ปัญหาที่ที่เขาได้แจ้งทางทางเรามาสะท้อนมาก็คือ สามสี่เรื่องก็คือในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของน้ำนะครับที่ที่ไหลเหมือนกันแต่ว่ามันไหลน้อยนะครับวันนี้ก็ทางท่านผู้จัดการประปาได้มาดูแล้วว่า เนื่องจากอาคารโรงยิมเนี่ยเดิมเนี่ยถูกทิ้งไว้ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วต้องต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าโรงยิมตรงนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามเพราะมันอยู่ในเขตเมืองซึ่งมันอยู่ใกล้ทางโรงพยาบาลตรังในการดูแลพี่น้องประชาชนเวลาป่วยนะครับตรงนี้เนี่ยเราแก้โดยที่เราเอาเรื่องของท่อเนี่ยจากเมนเมนใหญ่เนี่ยต่อตรงเข้ามายังตัวอาคารแล้วนะครับก็ก็ตัดระบบเดิมซึ่งซึ่งระบบเดิมเนี่ยไม่ได้ใช้นานแล้วก็ตัดออกไปนะครับก็ตรงนี้เนี่ยน้ำเนี่ยน่าจะไหลได้ดีขึ้นซึ่งเราก็ยังเผื่อไว้อีกครับวันนี้มาดูพื้นที่ก็จะเอาแท้งน้ำเนี่ยไปตั้งไว้นะครับที่ห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงเป็นการสำรองไว้สำหรับที่จะให้พี่น้องที่อยู่ข้างในที่แยกโซนชายหญิงได้ได้ใช้นะครับอันนี้น้ำเนี่ยคาดว่าน่าจะจะแก้ไขได้ไม่มีปัญหา ในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยปรากฏว่าอาคารนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นอาคารที่เป็นโรงยิมเรื่องของกีฬาเพราะฉะนั้นตัวเบรกเกอร์ที่จะตัดไฟเนี่ยอาจจะมีกระแสต่ำนะครับสามสิบสองแอมป์ซึ่งข้างในนี้เนี่ยเนื่องจากเรามีคนไข้อยู่หนึ่งร้อยหกสิบมีเตียงอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเพราะฉะนั้นในส่วนของที่พี่น้องได้ใช้เรื่องของพัดลมก็ดีแสงสว่างก็ดีโหลดมากกว่าสามสิบสองแอมป์เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางท่านผู้จัดการไฟฟ้าได้เอาจะเอาอุปกรณ์มาเปลี่ยนให้เราโดยจะติดเบรกเกอร์หนึ่งร้อยแอมป์นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นคือเมื่อพี่น้องใช้ไฟเปิดพัดลมแล้วเนี่ยมันก็ดับดับติดติด เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ไฟเสถียรขึ้นนะครับก็จะไม่มีปัญหาเรื่องไฟตกไฟดับอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเรื่องอาหารนะครับพี่น้องได้บอกว่ามีมีพี่น้องมุสลิมร่วมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแยกอาหารไทยพุทธกับไทยมุสลิมไว้นะครับประการสุดท้ายคือเรื่องของเสื้อผ้าที่พี่น้องจะเปลี่ยนนะครับวันนี้ก็ได้กำชับท่านนายแพทย์แล้วว่ากับทางท่านผอ.โรงพยาบาลว่าเดี๋ยวเราจะจัดชุดนะครับชุดที่ผู้ป่วยได้เสื้อผ้าได้เปลี่ยนได้ได้เอามาก่อนแล้วก็ของที่จะครบถ้วนเนี่ยก็จะมาประมาณวันเสาร์นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้ที่อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนโดยไปเอาของของโรงพยาบาลสนามจุดอื่นมาแก้ปัญหาให้ก่อนนะครับก็เป็นการแก้ปัญหาที่พี่น้องประชาชนได้สะท้อนก็คิดว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราแก้ทันทีที่ที่เราทราบข่าวนะครับต้องเรียนขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ที่อยู่ด้านในนะครับในทีมคนไข้ ร้อยหกสิบคนเนี่ยเขาก็เลือกผู้ใหญ่บ้านเขาตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านหนึ่งคนที่จะเป็นผู้ประสานงานกับพี่น้องประชาชนทั้งหมดก็ถือว่าในโรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งก็จะมีผู้ช่วยดูแลของเราซึ่งมาจากคนป่วยอยู่ข้างในมาช่วยดูแลซึ่งวันนี้เนี่ยที่ได้ทักทายเนี่ยยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่มากครับก็ได้กำชับว่าได้ขอบคุณพี่น้องไปว่าขอโทษด้วยนะครับที่ที่ทำให้ไม่ไม่ไม่สะดวกสบายแต่พี่น้องยังมีกำลังใจดีครับในโรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งครับ
ค่ะเอ่อกำลังเจ้าหน้าที่ต้องเสริมอีกไหมคะสรุปแล้ว
กำลังเจ้าหน้าที่ตรงนี้เนี่ย มีมีทางทีมแพทย์พยาบาลอยู่สี่คนแล้วก็มีแม่บ้านที่จะดูแลเรื่องของการทำความสะอาดเก็บขยะอยู่อีกสามคนวันนี้เนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยกำลังจะไม่พอเราจะเพิ่มเจ้าหน้าที่มาเสริมอีก สองสาม คนครับเพื่อจะได้สับเปลี่ยนเวรเพราะว่าที่นี่จะมีสองผัดคือเวรกะเที่ยงแล้วก็กะดึกครับกะเช้าแล้วก็กะค่ำครับ
ค่ะ ค่ะสถานการณ์เอ่อผู้ติดเชื้อณวันนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วคะ
สถานการณ์ในวงของโรงมือโรงถุงมือยางก็ดีขึ้นนะครับก็ตอนนี้เนี่ยสวอปผลสวอปออกมาเกือบหมดแล้วนะครับก็ยอดอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าคนในภาพรวมของโรงงานถุงมือยางนะครับก็จะมีคลัสเตอร์อื่นระหว่างที่เรารอผลสวอปอยู่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยปริมาณที่คนที่ส่งตรวจเชื้อนี่เยอะมากนะครับตอนนี้เราขยายไปตรวจที่พัทลุงที่สงขลานะครับก็จะเร่งผลให้ให้เร็วที่สุดครับแต่ว่า เรียนอย่างนี้ว่าเนื่องจากว่า พี่น้องอาจจะกังวลเรื่องของผู้ที่ติดแล้วยังไม่ทราบผลอันนี้เราส่งสัญญาณไปแล้วนะครับให้สาธารณสุขอำเภออสมส่งสัญญาณว่าในระหว่างรอผลเนี่ยพี่น้องที่เป็นญาติ เป็นครอบครัวในนั้นน่ะให้ช่วยระมัดระวังแล้วก็แยกส่วนของการที่อยู่ร่วมกันก่อนนะครับมีความระมัดระวังป้องกันตัวเองไว้ก่อนตอนนี้ก็ส่งสัญญาณไปหมดแล้วครับให้อสมลงไปแจ้งหมดแล้วครับทุกครัวเรือนครับ
โรงพยาบาลสนามเองตอนนี้คือเต็มไปหมดที่กี่จุดแล้วนะคะตอนนี้เพิ่มเริ่มที่ห้าแล้วที่อื่นเต็มหมดแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้โรงที่ห้าเราเราเปิดใช้แล้วที่บอกีฬานะครับเดิมทีเราเตรียมไว้สองร้อยสี่สิบเตียงนะครับชั้นบนตอนนี้เราขยายเป็นสองร้อยหกสิบนะครับอาจจะขยายได้ถึงสามร้อยแต่ว่าชั้นล่างเนี่ยครับไปดูแล้วก็ยังสามารถรองรับได้อีกสี่ร้อยเตียงนะครับถ้ามีคนติดเชื้อเพิ่มนะครับเราก็สามารถรองรับได้ข้างล่างอีกสี่ร้อยเตียงข้างบนสามร้อยข้างล่างสี่ร้อยก็จะเป็นเจ็ดร้อยนะครับสิ่งสำคัญคือเราก็ยังคาดการณ์ว่าเราจะเตรียมโรงพยาบาลสนามแห่งที่หกไว้นะครับที่ม.เทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับก็ตรงนั้นเราไปดูแล้วก็เหมาะครับก็อยู่ห่างไกลจากชุมชนตรงนั้นก็จะรองรับได้อีกสามร้อยเตียงเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่หก
คิดว่าพอนะคะหกเตียงเออหกสนามนี้คิดว่าพอแล้วเนาะ
ก็ก็คงจะพอแล้วล่ะครับนะครับก็คงจะพอ